พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.5 การงานอาชีพ
อาชีพค้าขาย อาชีพค้าขายเป็นอาชีพอิสระที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายสินค้าและบริการ โดยมีเจ้าของกิจการเป็นผู้ดำเนินงานทั้งหมด หรือมีการว่าจ้างคนมาทำงานร่วมด้วย ลักษณะงานมีลักษณะซื้อมาขายไป โดยผู้ประกอบการทำหน้าที่ผลิตสินค้า หรือซื้อสินค้าจากผู้ผลิต แล้วนำไปขายต่อ โดยมีรายได้และกำไรมาจากการขายสินค้าเหล่านั้น อาชีพค้าขายแบ่งเป็นสองประเภท คือ การค้าส่ง เป็นอาชีพค้าขายที่เน้นความสัมพันธ์ระหว่างผู้ค้าส่งกับผู้ค้าปลีก โดยผู้ค้าส่งจะซื้อสินค้าจากผู้ผลิตเป็นจำนวนมาก แล้วนำไปขายให้ผู้ค้าปลีกอีกทอดหนึ่ง ประเภทกิจการ การค้าส่งผักและผลไม้ให้พ่อค้าแม่ค้าในตลาด ห้างสรรพสินค้า การค้าปลีก เป็นอาชีพที่ผู้ค้าปลีกซื้อสินค้าจากผู้ผลิต หรือผู้ค้าส่ง แล้วนำไปขายต่อให้กับผู้บริโภคคนสุดท้าย ประเภทกิจการ ร้านขายของชำ ร้านขายยา ร้านสะดวกซื้อต่างๆ รายได้ รายได้ของอาชีพค้าขายไม่แน่นอน ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้บริโภคนะครับ